มีครั้งหนึ่งปลายปีที่แล้ว ครูบาอาจารย์สายระยององค์นี้ได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกพระในภาคอีสานที่วัดพระธาตุพนม พระเกจิสายระยององค์นี้ท่านไม่ธรรมดานะครับ มีฌานสมาธิและวิชาอาคมที่เก่งกล้าเลยทีเดียว สืบสายสรรพวิชาจากหลวงปู่แก้วเกสาโร และวิชาจากหลวงปู่ทิมแห่งวัดระหารไร่จังหวัดระยอง ท่านได้เล่าว่า ท่านไม่ได้รู้จักหลวงปู่มหาศิลามาก่อนแต่อย่างใด แต่พอไปถึงพิธีวันนั้น ก็จวนจะได้เวลาทำการปลุกเสกพระแล้ว ท่านก็ไม่ได้ไปนมัสการพระเถระองค์ใดในพิธี เพราะจะต้องเสกแล้วกลับเลย จึงต้องประหยัดเวลาให้มากที่สุด และทำดีที่สุด เพราะเขาได้นิมนต์มาแล้ว เขาเชื่อว่าเราดี จึงนิมนต์เรามาก็ต้องฉลองศรัทธาให้เต็มที่ ให้สมกับชื่อเสียงครูบาอาจารย์ของเรา แต่พอเริ่มพิธี พระในพิธีทำการเจริญพระพุทธมนต์ขึ้น ท่านกำลังจะกำหนดจิตเข้าฌานสมาธิเสกพระนั้น ได้มองไปเห็นพระผู้เฒ่ารูปหนึ่ง ท่านไม่ได้นั่งหลับตา หรือมีอาการท่าทางว่าจะเสกพระอะไร แต่กลับนั่งเฉยเหมือนคนนั่งเล่นนั่นละ แต่แปลกก็คือ มีแสงสีทองแผ่ออกจากตัวท่าน ลงไปที่กองพระเครื่องที่ตั้งอยู่หน้าท่าน โดยที่ท่านนั้นจับแก้วน้ำมาฉันปกติ ไม่มีอาการเสกพระแต่อย่างใด แค่ประมาณ2 นาทีเห็นจะได้ พระนั้นมีรัศมีสีทองแผ่ออกมาเต็มบริเวณนั้น พอพระอาจารย์ที่มาจากระยองท่านเห็นแบบนี้เข้า ได้บอกกับคนที่มาด้วยที่นั่งข้างๆท่านว่า พระแก่ๆองค์นี้เก่งว่ะ นั่งฉันน้ำเฉยๆยังเสกพระได้อีก และเสกภายใน2 นาที พระก็ขลังศักดิ์สิทธิ์ ต่างจากเราทำได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย3 เดือนจะศักดิ์สิทธิ์เท่าท่าน หลวงปู่องค์นี้แค่กระพริบตา3 นาทีพระก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ท่านได้พูดขึ้นว่า กูว่ากูก็พอตัวอยู่นะ เก่งพอสู้เขาได้ มาเจอของเก่งกว่ากู กูยอมละ เก่งจริงเก่งจริง เสกพระแค่กระพริบตาก็ขลังแล้ว หลังเสร็จงานท่านได้ไปนมัสการถามหลวงปู่มหาศิลาว่า เสกพระเก่งแบบนี้ทำอย่างไร หลวงปู่มหาศิลาได้ตอบว่า ผมก็นึกเอาละครับ อยากให้พระไปทางใดนึกเอาครับ แค่นี้ละครับ ผมบ่ได้ว่าอีหยังหลายดอก ผมว่าบ่เป็น ถ้าเป็นกะบ่ขลังคืออาจารย์ท่านดอก หลวงปู่ทิมเพิ่นเก่งแท้เด้อ หรือท่านอาจารย์มาจากระยองสิว่าจังไดครับ ครูบาอาจารย์สายระยองได้ก้มลงกราบ แล้วพูดต่อว่า นิมนต์อยู่นานสัก150 ปีนะครับ เป็นล่มโพให้คนได้พึ่งพาบารมีนานๆครับ หลวงปู่มหาศิลาท่านตอบว่า ข่อยบ่อยู่โดนปานนั่นดอก คนมันบ่พอ คนมันพอบ่เป็น อยู่ให้มันใส่เสกพระเสกของให้ ข่อยว่าพอแล้วละ 100 ปีกะพอข่อยว่า ครูบาอาจารย์สายระยองได้ตอบว่า สาธุ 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 นิมนต์หลวงปู่อยู่ครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งของหลวงปู่มหาศิลา